สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้เกมการศึกษานะคะ ข้อเด็กๆเรียงขนาดนะคะ ทรงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมจากขนาดใหญ่ไปหาขนาดเล็กนะคะ โดยครูอาจะมีอุปกรณ์คือเกมการศึกษานะคะ แยกออกไปให้เด็กๆให้เด็กๆตัดให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กก็มาตั้งเรียงนะคะ เรามาดูรูปแรกกันเลยค่ะ รูปแรกเป็นรูปทรงกลมของลูกบาศก์นะคะ เราก็ดูนะคะว่าอันไหนที่เป็นรูปทรงกลมบ้างนะคะ เรียงจากขนาดใหญ่ไปหาขนาดเล็กนะคะ เด็กๆเรียงจากขนาดใหญ่ไปหาขนาดเล็กนะคะ อันนี้ครูอาตั้งเรียงไว้แล้วนะคะ ขนาดใหญ่ไปหาขนาดเล็กนะคะ ก่อนที่จะทากาวเด็กต้องมาตั้งบนกระดาษก่อนนะคะ เมื่อเรามั่นใจแล้วว่าถูกแล้วเราก็ทากาวได้เลยค่ะเด็กๆใหญ่ไปหาเล็กนะคะเด็กๆจากขนาดใหญ่ไปหาขนาดเล็ก อันนี้เป็นกล่องของขวัญเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆอันนี้เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ จากใหญ่ไปหาเล็กนะคะอ่าเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเขียนชื่อชั้นเลขที่ผู้ปกครองประเมิน เด็กๆประเมินนะคะ ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ